สวัสดีค่ะมารีวิวคุณหมอค่ะ มาแกะกันเลยนะคะ
เอาเลย มีอะไรบ้าง
มีอันนี้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้
เอาไว้ตรวจหัวใจค่ะ
เออดูหัวใจนาโน
อันนี้คือยาค่ะ
ใช่ไหม
คือที่ฉีดยาค่ะ
ที่ฉีดยานาโนน้องแควเลยนะใช่ไหมฉีดยาน้องแควแคว
อันนี้คือที่วัดค่ะ
คืออะไรอีก
อันนี้เอาเอาไว้วัดไข้ แล้วก็อันนี้เอาไว้เอาไว้ถอนฟันค่ะ
ไม่ถอนฟันแล้วเพราะนาโนไม่แปรงฟันไงเนี่ย มันไม่แปรงฟันฟันหักแล้วเนี่ยเนี่ยเขี้ยวหักเลยแหละ ใช่ไหม
ไหนอ่ะ
<laughs> นี่ไงเขี้ยวเธอ เขี้ยวเธอจะหักแน่เธอไม่แปรงฟันอ่ะ ฟันเหลืองหมดแล้วเนี่ยนะเด็กๆไม่ดีเลย
แล้วก็มีแว่นตา
โอ้มันมีแว่นตาคุณหมอด้วย อ่าแว่นตาคุณหมอใส่แว่นแล้ว ใส่แว่นแล้ว
เดี๋ยว แล้วก็มีกรรไกรค่ะ
อันไกลเอาไว้ตัดอะไรเนี่ย
เอาไว้ เอาไว้คีบหนอนค่ะ
นอนคลิปนอนในปากนอนนี่แหละ
อันนี้คือเอาไว้ หยอดน้ำลงไปค่ะ
เอาหยอดยาเลยแต่เราไม่กินยาไง
อันนี้คือเอาไว้ทาแขนค่ะ เอาไว้ส่องปากค่ะ
โอ้บางปากนั่นโนกาแต่น้องไม่แปรงฟันค่ะ
อันนี้คือที่กินยาค่ะ
ไม่ตักยากินนะ น้องไม่ชอบกินยา
อันนี้คือที่ผ่าพุงค่ะ
ปลาพุงไหมปลาพุงกินเยอะนะพุงเนี้ย พุงนี้กินเยอะนะ ใช่ไหม
เอาไว้ผ่านิ้วก็ได้
ว้าวนั่นนั่นเราเป็นคุณหมอนะเพื่อนเพื่อนใช่ไหม น่าเป็นเด้อเราเป็นคุณหมอเลยอ่ะคุณหมออ้าปากเร็วถอนฟันคุณหมอดีกว่าเร็ว
ไม่ใช่ ต้องคนไข้
เนี่ยเราดูฉีดยาตรงเนี้ย ก็ฉีดว่านั่นน้องแคว
<laughs> บ๊ายบาย